สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ กรรชัย ฝากถึงสาวมือที่สาม หนุ่ม กรรชัย ฝากถึงสาวมือที่สาม หนุ่มกะลา โดนใจชาวเน็ตทั้งประเทศ ต้องบอกเลยว่า พ่อไม่เคยทำให้ผิดหวัง ล่าสุดทางด้านหนุ่ม กรรชัย ได้ฝากถึงสาวมือที่สาม โดนใจชาวเน็ตทั้งประเทศ จากกรณีกระแสข่าวลือ นักร้องเสียงนุ่ม พาเมียน้อย เที่ยวญี่ปุ่น ทับรอยเมียหลวง โดยทางด้านหนุ่มกะลาไลฟ์สดชี้แจงข่าวลือ มีเมียน้อยว่า จากข่าวที่เกิดขึ้น และสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ขอโทษที่ทำให้ทุกคนเสียความรู้สึก ขอน้อมรับความผิดทั้งหมด สถานะกับครอบครัวตอนนี้ แยกกับภรรยามาสองปี มีการพูดคุยเรื่องการหย่า ล่าสุดเมื่อสองวันที่แล้ว ภายในสิ้นเดือนนี้น่าจะเคลียร์ และจากนี้พร้อมจะดูแลภรรยาและลูกอย่างดีที่สุด ล่าสุดทางด้านจูนเพ็ญชุลี ภรรยาหนุ่มกะลา มาให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแส ถึงเรื่องเดินหน้าฟ้องสาวมือที่สาม สิบล้านบาท และทางด้านหนุ่มกะลา ประกาศจบความสัมพันธ์กับสาวมือที่สามกลางรายการอีกด้วย และสัญญาว่าจะดูแลจูนและลูกอย่างดีที่สุด และมีช่วงหนึ่งในรายการหนุ่ม กรรชัย เปิดคลิปสาวมือที่สามในรายการ ซึ่งเป็นคลิปใน ติ๊กต็อก ปีนขึ้นไปเต้นอยู่บนต้นมะพร้าว โดยทางด้านหนุ่ม กรรชัย ฝากถึงสาวมือที่สามว่า ลงมาจากต้นมะพร้าวได้แล้ว เขาจะฟ้องแล้ว ลงมาจากต้นมะพร้าวนะ ไม่ใช่ต้นอื่น ลงมาเด้งหน้าเด้งหลังต่อนะ ก่อนปิดท้ายว่าเรื่องชาวบ้านคืองานของเรา ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ